กลับมาแล้วกับพบกับช่อง UltraMunnie วันนี้จะพามารับอ่าโปสเตอร์จริงนะ นี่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  VALORANT จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เอา ถ้าคนสมัครอ่าอเมซอนอยู่แล้วก็จะได้นะ แต่เราไม่สมัครไว้เราปรากฏรับฟรีสามสิบวัน ต้องผูกบัตรด้วย มันก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ หน้ารหัสบัตรเรา เราก็ต้องกรอก หนึ่งสองสาม test ปุ๊บปุ๊บ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ถ้าคน แล้วก็จะเข้ามาประมาณนี้ นี่ก็จะขึ้นมาผ่านผ่านผ่านนะ ก็ นี่นะ มันจะขึ้นว่าได้แล้ว ก็ประมาณสัก บางทีอาจจะแบบไม่ได้เข้าเลยนะครับ ก็บางทีอาจจะแบบสองชั่วโมงไปเนี่ยสองชั่วโมง อินนะ เข้าไปปุ๊บ นี่ มีนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่อยากให้เขาหักบัตรนะ ก็ ไปออกนะครับ ก็ขอจากไปแค่นี้นะครับ ก็วิธียกเลิกก็ก็มีคนท่านอื่นทำไปตั้งเยอะแล้ว ก็ลอง search นะครับว่าวิธียกเลิก Amazon ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย